สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงการวิเคราะห์กลยุทธ์ของบริษัท CP ALL จำกัดมหาชนค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ บริษัท CP ALL ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศ 2531 ประกอบธุรกิจหลักเป็นประเภทร้านค้าสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายแบรนด์การค้า 7-Eleven ในประเทศไทย โดยบริษัทนะคะได้เปิดสาขาแรกที่ซอยพัฒน์พงษ์เมื่อปี พศ 2532 นอกจากนี้นะคะยังมีธุรกิจต่างๆ ที่สนับสนุนธุรกิจหลัก ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจการให้บริการชำระสินค้าและบริการของบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด ธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปและเบเกอรี่ บริษัท CP RAM จำกัด ธุรกิจการให้บริการด้านการตลาด บริษัท MAM Heart จำกัด และสถาบันการศึกษาด้านการจัดการ บริษัทศึกษาภิวัฒน์จำกัด เป็นต้นค่ะ สัญลักษณ์ขององค์กรนะคะ โดยโลโก้ของบริษัท CP ALL เนี่ย ประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 4 สี คือสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีน้ำเงินสดค่ะ สีแดง The Sincere Bright Red สีแห่งความรักและความจริงใจที่ CP ALL มอบให้กับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม สีฟ้า The Creative Sky Blue สีแห่งความคิดสร้างสรรค์ทางความคิด การขยายตัวทางธุรกิจและก้าวไปข้างหน้า สีเขียว The Caring Gentle Green ความสงบสุข การดูแลเอาใจใส่ให้ได้รับความสุข ความสะดวกสบายและความปลอดภัย สีสุดท้ายนะคะ สีน้ำเงินสด The Sustainable Bright Blue for CP ALL ความมั่นคง ความยั่งยืนขององค์กร CP ALL ค่ะ
มาในส่วนของปรัชญาขององค์กรกันบ้างนะคะ เราปรารถนารอยยิ้มจากลูกค้าด้วยทีมงานที่มีความสุข วิสัยทัศน์ เราให้บริการความสะดวกกับทุกชุมชนค่ะ พันธกิจนะคะ เรามุ่งหวังความผูกพันกับลูกค้าด้วยการสรรหาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพภายใต้การบริการแบบ Harmony พร้อมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมและชุมชนค่ะ มาในส่วนของนโยบายนะคะ 1. การสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้าน Family Mart ค่ะ 2. มุ่งมั่นสนับสนุนร้านแฟรนไชส์ให้ได้รับผลกำไรสูงสุดจากการประกอบการร้านสะดวกซื้อ Family Mart ค่ะ และ 3. บริษัทมุ่งหวังให้เกิดการเติบโตร่วมกันด้วยการสร้างผลกำไรและความเจริญร่วมกันกับคนในชุมชนค่ะ มาในส่วนของวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ 1 นะคะ มุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งในการสรรหาส่งมอบสินค้าและบริการที่ดีให้กับลูกค้าในร้านสะดวกซื้อ 2. สรรหาที่ทำเลสาขาที่เข้าถึงลูกค้าให้ครอบคลุมทั่วประเทศ 3. นะคะ สร้างภาวะผู้นำทุกระดับและส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศการทำงานที่ดี 4. สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับชุมชนและสังคมค่ะ 5. นะคะ สร้างองค์กรคุณภาพและมุ่งสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ 6 นะคะ บริการกิจการให้มีผลตอบแทนการลงทุนที่ดีและบริการตามหลักธรรมาภิบาลค่ะ ที่ตั้งบริษัท CP ALL นะคะ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 24 ถนนสีลม แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานครค่ะ
วิเคราะห์สภาพแวดล้อมองค์กร SWOT เริ่มต้นที่ S นะคะ จุดแข็ง CP ALL เนี่ยมีทำเลที่ตั้งที่ค่อนข้างได้เปรียบ เนื่องจากใกล้แหล่งชุมชน มีผู้สัญจรไปมานะคะทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่าย และยังมีคุณภาพมาตรฐานสินค้าเนี่ยที่ชัดเจน ถัดมานะคะ W จุดอ่อน สินค้าใน 7-Eleven เนี่ยมาจากศูนย์กระจายสินค้าของบริษัท การดำเนินการของศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยมีความสำคัญต่อธุรกิจมาก ความเสี่ยงจากการผิดพลาดของศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยจึงมีผลต่อการจัดส่งสินค้าใน 7-Eleven และมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการ ถัดมา O โอกาสนะคะ 7-Eleven เนี่ยมีสาขามากกว่า 3,700 สาขาทั่วประเทศไทย ซึ่งทำให้มีอำนาจต่อรองต่อซัพพลายเออร์สูง เพราะว่าซัพพลายเออร์เนี่ยมีจำนวนมากที่อยากขายสินค้าให้กับ 7-Eleven เพราะสามารถกระจายสินค้าของตนเองเนี่ยไปยังทั่วประเทศได้ง่ายขึ้น ทำให้ 7-Eleven เนี่ยมีอำนาจในการต่อรองเรื่องราคา และกำหนดกติกาต่างๆ ต่อซัพพลายเออร์ได้ค่ะ ถัดมานะคะ T คืออุปสรรคนะคะ ปัจจุบันเนี่ยร้านสะดวกซื้อมีการแข่งขันสูงนะคะ เช่น Big C หรือว่า Tesco Lotus นะคะ การแข่งขันชิงลูกค้าเนี่ยด้วยกลยุทธ์วิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจัดรายการโปรโมชั่น เช่น การจัดรายการลดแลกแจกแถมนะคะ และในสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวในปัจจุบันเนี่ยทำให้ต้องมีกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ที่มีการต่อสู้ต่อการแย่งชิงลูกค้า ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียโอกาสหรือเสียลูกค้าและรายได้ไปง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์การดำเนินการระดับองค์กรนะคะ บ่งบอกถึงทิศทางโดยรวมในอนาคตขององค์กร แนวทางที่ควรยึดถือปฏิบัติประกอบไปด้วย 3 กลยุทธ์ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ คือกลยุทธ์การเจริญเติบโต กลยุทธ์การเจริญเติบโต หรือกลยุทธ์การขยายตัวเป็นการพิจารณาถึงโอกาสขยายตัวในอนาคตของบริษัท สามารถพัฒนากลยุทธ์การขยายตัวได้โดยการ มุ่งความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ 2 นะคะ คือกลยุทธ์การคงตัวรักษาเสถียรภาพ เป็นกลยุทธ์หลักนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรักษาสภาพเดิม โดยการเสนอสินค้าหรือบริการเดิม ต่อไปเพื่อให้บริการตลาดเป็นแบบเดิมค่ะ และ 3 นะคะ กลยุทธ์การตัดทอนเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับการลดการดำเนินงานขององค์กร เรียกว่ากลยุทธ์ป้องกัน ซึ่งผู้บริหารต้องการลดการดำเนินงานขององค์กร เมื่อองค์กรอยู่ในสภาพการเงินที่มีปัญหา และมีอุปสรรคจากคู่แข่งใหม่ค่ะ
ในส่วนของบริษัท CP ALL นะคะ ได้ใช้กลยุทธ์แบบเจาะตลาดนะคะ หรือที่เรียกว่าการรวมตัวธุรกิจนะคะ เป็นกลยุทธ์ Seven Go Green นะคะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ขยายองค์กรโดยการดำเนินงานขยายผลิตภัณฑ์ขององค์กรไปในพื้นที่อื่น ๆ ค่ะ โดยใช้เทคนิคการครอบคลุมธุรกิจนะคะ หรือเป็นทำพันธมิตรกับธุรกิจอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันค่ะ บริษัทนะคะได้ออกแบบโปรเจกต์กระบวนการ Marketing Promotion Strategy นะคะ เช่นการลดราคาค่ะ หรือว่าการลดราคาสินค้าและมีการแนะนำโปรโมชั่นในการซื้อขายภายในผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจและความสามารถในการบริการของบริษัท CP ALL ค่ะ และตัวนี้นะคะจะทำให้ขยายธุรกิจในองค์กรได้เยอะค่ะ ซึ่งเป็นผลสำเร็จที่ตอบรับด้วยดีของ CP ALL นี้ค่ะ และโปรเจกต์นี้นะคะได้ขยายไปในอีกหลายสาขาของเซเว่นค่ะ
2. กลยุทธ์เสนอขายหุ้น ทางบริษัท CP ALL ใช้คือ กลยุทธ์ขยายตัวหรือเติบโตแบบการกระจายธุรกิจแบบไม่เกาะกลุ่ม วัตถุประสงค์ เพื่อขยายธุรกิจใหม่ เพื่อแสวงหากำไรจากการขายหุ้น และเปิดโอกาสให้ประชาชนธรรมดาหรือลูกค้าที่คุ้นเคยกับแบรนด์ CP ALL อยู่แล้ว สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนได้ โดยซื้อหุ้นส่วนจากธนาคารเช่น ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งปัจจัยความสำเร็จในการดำเนินงานนั้น จะได้ความเชื่อมั่นจากสถาบันการเงิน ผู้จัดจำหน่ายหุ้นกู้ ว่าหุ้นกู้ CP ALL จะได้รับการตอบรับจากผู้ลงทุนเป็นอย่างดี เนื่องจากธุรกิจของ CP ALL ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในแบรนด์ของ 7-Eleven เป็นแบรนด์ที่ประชาชนทั่วไปคุ้นเคยและเข้าถึงสินค้าและบริการได้สะดวกในทุกช่องทาง โดยนำเสนอผลตอบแทนที่สูงเกินจริง ผ่านช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook และแอปพลิเคชัน LINE เป็นต้น
กลยุทธ์การดำเนินงานระดับธุรกิจนะคะ กลยุทธ์ระดับธุรกิจหรือกลยุทธ์แข่งขัน เป็นกลยุทธ์ที่กำหนดขึ้นเพื่อสร้างความสามารถทางการแข่งขัน หรือเพื่อดำเนินกิจกรรม ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์หลักขององค์กร เพื่อให้เกิดการได้เปรียบเชิงการแข่งขัน บริษัท CP ALL จำกัดมหาชนนะคะ จึงนำความคิดของ Paul Porter มาปรับใช้ให้สอดคล้องกับการพัฒนาระดับกลยุทธ์ขององค์กร ประกอบไปด้วย 3 กลยุทธ์ดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. กลยุทธ์ความเป็นผู้นำทางด้านต้นทุน คือการผลิตสินค้าและบริการใช้ต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่ง ข้อ 2 กลยุทธ์ความแตกต่าง คือกลยุทธ์ที่ทำให้สินค้านั้นนะคะ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ข้อ 3 นะคะ กลยุทธ์เน้นกลุ่มลูกค้าเรียกว่าตลาดเฉพาะกลุ่ม การแบ่งตลาดจะแบ่งตามพื้นที่เช่น ความร่ำรวย อายุ ความชอบ รสนิยม และความต้องการค่ะ
ต่อมานะครับเป็นกลยุทธ์ O2O กลยุทธ์การดำเนินงานระดับธุรกิจของบริษัท CP ALL กลยุทธ์ O2O เป็นการผสมผสานระหว่างการตลาดแบบออฟไลน์และออนไลน์ โดยการนำคุณสมบัติเด่นของการตลาดทั้งสองรูปแบบมาคอยเติมเต็มซึ่งกันและกัน ทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สัดส่วนยอดขายนะครับ โดยรวมมากกว่า 10% และสามารถขยายสาขาได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ลาว กัมพูชา กลยุทธ์การดำเนินงานระดับหน้าที่เป็นกลยุทธ์ในการจัดแบ่งหน้าที่งานในองค์กรธุรกิจ เช่นงานด้านการตลาดและงานด้านการขายครับ
กลยุทธ์การดำเนินงานระดับหน้าที่ของบริษัท CP ALL 1. กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด CP ALL นะคะ เลือกใช้กลยุทธ์การตลาด 4PS แบบส่งเสริมการตลาด ส่งเสริมการใช้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และลดการใช้พลาสติกค่ะ 2. กลยุทธ์ด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของ CP ALL มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ทุกระดับภายใต้กรอบกลยุทธ์การพัฒนาทุนมนุษย์ผ่านโปรแกรมส่งเสริมทักษะที่หลากหลาย อาทิ ทักษะด้านภาวะผู้นำในแต่ละระดับ ทักษะด้านวิชาชีพ เรียนรู้วิธีการทำงานแบบใหม่ ในส่วนของแผนกลยุทธ์ปัจจุบันของบริษัท CP ALL กลยุทธ์ 3 ให้ CP ALL มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของสังคม ชุมชน และสนับสนุนโอกาสให้กับ SME หรือกลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชน ยกระดับสินค้าชุมชนสู่ประเทศ ให้สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง โดยส่งเสริมผ่านกลยุทธ์ 3 ให้คือ 1. ให้ช่องทางการขาย 2. ให้ความรู้ 3. ให้การเชื่อมโยงเครือข่าย พร้อมจัดตั้งศูนย์ 7-Eleven สนับสนุนกลุ่ม SME เพื่อพัฒนาสินค้าของกลุ่ม SME ให้เป็นที่รู้จัก และทำให้คนกลุ่มนี้มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ ค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ